สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูบอนไซที่เรากรีดใบ กรีดใบ เพื่อให้มันเป็นต้นเตี้ยกรีดใบเพื่อมันใบมันโน้มนะครับ ใบมันสวยงามใบเป็นแบบช่อดอกกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็การดูแลมันทำยังไงนะครับ ก็มีน้องๆหลายคนถามมานะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกนะครับ มาเดี๋ยวมาลุยกันเลย คือ ไอ้ต้นมะพร้าวเนี่ย จะเห็นว่าใบมันออกสลับกันซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ไหมครับ แต่ที่เนี่ยต้องกรีดกาบตรงนี้ออกเนี่ยที่มันเป็น ผมตัด พวกฝอยอย่างเงี้ย จะเห็นว่ามันเป็น เนี่ยฝอยตรงนี้ฮะต้องตัดออกนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นต้นสูงธรรมดานะ ไม่ใช่ต้นเตี้ย นะครับ <coughs> ต้องตัดคอยกรีดคอยตัดเรื่อยๆนะฮะ พอเราติดเราตัดเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีการตกแต่ง พวกใบเนี่ยให้สวยงามแล้วก็ทำการ รูดให้เหมือนให้มัน ม้วนตัวนะครับ มันจะทีนี้มันจะเป็นต้นเตี้ยได้ละ ไม่งั้นก็อยากให้มันเตี้ยจริงๆอ่ะมันต้องตัดเลย ตัดเป็นขั้นเป็นขั้นอย่างนี้ก็ตัดอีก ให้มันสั้นไปเลยอ่ะให้มันแตกใบใหม่ขึ้นมาแล้วก็ทำใบเล็กๆเอา ไปกรีดตอนใบเล็กๆอ่ะคือไม่ใช่ใบอย่างนี้นะ เราต้องกรีดออกจากนี้เลยอ่ะ นะครับ แล้วเอาถุงครอบไว้ให้มันออกงอกออกมาใหม่เหมือนผมเคยทำโห ให้ดูก็นานแล้วนะ ที่ทำให้ดูนานแล้ว อันนี้เราทำตกแต่งเฉยๆนะครับ ตกแต่งไม่ทำต้นเตี้ย แต่ทำตกแต่งในสไตล์ของต้นสูง แต่จะไม่สูงมากสูงประมาณนี้แหละนะครับ ไปเดี๋ยวมาดูกันทำไง อันนี้ผมกรีดไว้แล้วนะ พอกรีดไปแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องมากรีดออก นี่นะฮะที่ผมว่ามันต้องกรีดนะครับ เดี๋ยวเราจะกรีดตรงนี้ เอาใยมันนะเยื่อมันนะตรงนี้ออกนะครับ ให้ถึงตรงนี้ พอละ ให้มันล้างตัวนี้ไว้นะครับ ส่วนตัวนี้เราก็ตัดใบ เสร็จปุ๊บก็แต่งใบฝั่งนี้นะครับ ให้มันเหลือแค่2ใบ ใบเลี้ยง เอ้ย ใบที่โตแล้วเนี่ย ใบแก่กับใบอ่อนที่ขึ้นมาใหม่ ให้มันเหลือแค่2อันแค่นั้นเองนะครับ ไปดูกัน แล้วมาดูข้างบนนะฮะ ข้างบนเนี่ย <coughs> ใบไม่ตก ใบเนี้ยนะฮะ ผมจะทำการตัดให้มันสั้นลงนะฮะ เป็นรูป อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยว่าจะทำยังไง เสร็จแล้วทุกคน นี่ครับผมจะตัดเรียงๆกันไว้อย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ รอรากมันแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมนะ นี่มันเริ่มออกแล้ว เพื่อจะทำเป็น บอนไซมะพร้าวก้นกระดกนะฮะ ส่วนตัวนี้จะทำเป็นแนว เดิมๆมันไม่ <coughs> จะยังไม่แกะ เขาเริ่มไม่แกะกะลาออกนะครับ โอเคครับผมนี่คือกะลาที่เราแกะไปแล้วเราลองดูไม่เอาผ้าปกนะฮะปรากฏว่า มันมีรอยร้าวมีรอยแตกไม่เป็นไรแต่มันซ่อมได้แต่ผม เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวบอนไซจะทำเป็นเดิมๆเป็นลูกนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเขาเรียกว่าเป็นงานฝีมือเนาะ เป็นงานตกแต่งนะครับเป็นงานรีโนเวท ที่จะเอาอะไรเข้ามาใส่ในเนี้ยนะครับอันนี้จะต้องลงไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวนี้เดี๋ยวติดตามชมกันต่อไปแล้วกันครับผม แนวก้นกระดกก็ ก้นมดอะคนทำเยอะแล้วนะครับต้องแหวกแนวบ้าง นะฮะเดี๋ยวทำเป็นสไตล์ของเราเองนะครับ เดี๋ยวเราชม คลิปหน้าฮะว่าจะไปทำอะไรต่อ ผมก็ไล่ทำหมดแล้วนะไล่ตัดแบบนี้หมดแล้วนะ ตรงนี้เราก็จะมีทั้งหมด3ต้นนะฮะ1 2อะไรอีก3ต้นนี้นะฮะ
嗯。啊，这不吃个，我给大家不吃老没完了。哎，我要，我们别给姑娘拿来，我就拉拉拉没来。